ดูนะครับเฮ้ยวิ่งท้าย มือบางกล้องวิ่งท้ายวิ่งท้าย วิ่งท้าย มือนิ่งๆนะ จับสองมือ ดูนะครับ มือของกล้อง ถ่ายวิ่งตาม ถ่ายข้างหน้าล้อหน้าตรงนี้ ต้องเดินนำหน้าครับ ไม่ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เกือบคว่ำนะครับ
เกือบทั่วมัน
เฮ้ยล้ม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 
เรียกว่าเจ็บคอครับไม่อยากพูดเยอะ ไม่อยากพูดมากเจ็บคอ
ครับใส่เสื้อ
แอเรียสิบเจ็ดชินโจมอเตอร์คอร์สสั่งซื้อได้นะครับที่เฟซชินโจมอเตอร์คอร์สครับ ถ่ายต่อครับ
โอ้ นี่เพิ่งหัดเพิ่งหัดยก
มันจะเป็นจัง จังหวะไปวิ่งตามรถ
เอาดิเอาดิโอ้โหความความ
ยกเลยอีกแล้วครับ ไม่อยากจะเชื่อ ตอนนั้นยังยาวได้เลย ท่านผู้ชม
เอาไปดิเอาไปดิเอาไหมเอาไหมจังหวะนี้ มาขี้เรียนนะครับคันนี้ที่เรารีวิวนะครับแดดนะครับ
ได้ครับ
<laughs> รถ ห้างแล้วนะครับ
อันนี้ก็รถตากล้อง
น้องๆ
ถอยถอย ถ้าไม่ได้ยกอย่า อย่ายุ่ง
ความดีความดีจังหวะนี้ว่าไงว่าไง
ตามวิ่งตาม วิ่งตามวิ่งตาม โอ้โห
ครับเต็มระบบครับเต็มระบบวางวางสายยกของเรานะครับนะครับ ตายแล้วจะไปไหนครับจังหวะนี้โอ้โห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 
เกือบไปแล้ว
กับความนะครับ
เกือบไปแล้ว เต้นครับ
เอาละครับยกไป ครับ
เดี๋ยวผมจะสับเกียร์ให้ดูนะครับ สับครั้งเดียวพอก็จบคลิปแล้วเอาดูนั่นตายแล้วจะไปไหนครับ
ตายแล้วจะไป
เดี๋ยวยกสับเกียร์ให้ดูนะครับ
สับเกียร์ ปั๊บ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 โอ้โห
งานสับแล้วครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับสวัสดีครับ
บายบายบาย